100 บาทคุณสม
สำบายดีสวัสดีครับผมวันนี้กับบ่าวภูไทมา
มา 220 บาทคุณเด็กหญิงเบญจชัย
ทำบุญ
500 บาท
ที่วัดนางปกแล้วก็
คุณจรุนทิพย์สุ
เลยมาวัดปากน้ำเลยนะครับพี่น้อง
คำมี 200 บาทคุณสจันและเพื่อน100 บาท
มาทำบุญนะครับ นี่พี่น้องวัดปากน้ำ
คุณแพรงามรุ่งกิติคงคำและครอบครัว 3,000 บาทคุณวราพร
ว้าว มีน้ำตกด้วยพี่น้อง
กมลสุพัฒชัยวัฒน์และครอบครัว
วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ
1,000 บาทคุณสรยุทธจุลวัฒนะ
นี่พี่น้อง มีน้ำตกด้วยนะพี่น้องอยู่วัด
คุณทองทิวันนุ่มมงคล 100บาทคุณนทีบุญมี200
ปากน้ำภาษีเจริญนะครับผมพี่น้อง
บาทคุณเพชรประโรจน์วงไพบูลย์500
เร็ว
บาทคุณวิวัฒน์ วงกิติคุณ200 บาทคุณองอาจคุณนพรัตน์รัฐา 100 บาทคุณสถิธรวัฒนสุมาคุณพระ200
นี่พี่น้องชมบรรยากาศน้องกันพี่น้อง นะ
บาทคุณธนชัยคุณปาริฉัตรกิติสมิคุณ
โอ้นี่พี่น้องเบิ้ง นี่ก็เป็นที่นั่งเล่นนั่งชมวิวพี่น้องเอ๋ย
440 บาทคุณชวน
เนี่ย
ชื่นเพชรยานีและคุณและครอบครัว 200 บาท
วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผม
9 บาทคุณ
นี่ก็จะเป็น
รัตน์เทศเคหสถบาท สามเนถาวรคุณสม
แหล่งน้ำอ่างน้ำพี่น้อง
400 บาทนิด ปัญคุณวงภู500 บาทคุณสุดา
นี่ก็จะเป็นแม่น้ำพี่น้องบ่ฮู้ว่าแม่น้ำอหย่างนะแต่มี
100 บาท คุณธนาเตชะรุ่งโรจน์และครอบครัว
มอง
5,000 บาท
เกลือปลาเขาเรียกอย่างเอาอาหารปลานะพี่น้องเอาอาหารปลาให้อาหารปลาพี่น้อง
คุณธีระคุณ วงคุณเจ้า ช่องหนึ่ง500 บาทคุณรุ่งเที่ยง
บรรยากาศดี
ชาติน้ำ
ดีพี่น้องเอ๋ย
1,000 บาทคุณ จบนุชยาแก้วโสภา1,000 บาทและครอบครัวคุณสุภา 200 บาทคุณวรรณตา10,000
มีที่นั่งเล่น
บาทพระโสตุตะครอบครัว5,000 บาท 500 บาทพระมหาวรพล คุณกิติมโนครอบครัว201,000
มีที่นั่งเล่นด้วย
500 บาทและครอบครัวคุณธนาและการก่อสร้างรุ่ง500 บาทคุณนัทธิยา นุคำดำและครอบครัว 200 บาทคุณเกิดเก้าคุณลอยทางคุณสุขาเที่ยวปัญญา 1,000 บาท
โอ้ ยพี่น้อง วัดปากน้ำภาษีเจริญนะ
คุณวิโรจน์อิสราลุงและครอบครัว500 บาทคุณศรีรัตน์ครอบครัว100 บาทพระรอยวัดสมไทย500 บาทคุณมณีกรที่ทำงาน100 บาท คุณศรีคำนวณสุขแสง
นี่พี่น้องโอ้ร่มรื่นเย็นดีพี่น้องเอ๋ย นี่ฮะ ร่มรื่นเย็นดีพี่น้องวัดปากน้ำภาษีเจริญเนาะโอ้ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ว้าว
นางสาวภัทรดา วีระ200 บาท
นี่ก็จะมีปลาพี่น้องเอ๋ยเนี่ยบ่อปลา
นางสาว วงวันเพียรวรกิจ200 บาทนางสาวนิชาดาเพชรจันทร์
ปลาคาบบ่นี่พี่น้อง ปลายังนี่ ปลาเงินปลาทองพี่น้องเอ้ย
กับผม 500 บาท คุณสังเงินเทพมี
นี่พี่น้อง นี่จะเป็นที่ นี่ เบิ่ง
100 บาท
แม่น้ำพี่น้อง
แพทย์หญิงทัศนพร
ว้าว
10,000 บาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม 10,000 บาท
โอ้
คุณภัคพร แจ่มจันทนก 100 บาท คุณสุจิตมน สำนึกคุณของ 100 บาท คุณสุรวัฒน์ คุณมาศ 1,000 บาท
ตอนนี้บ่าวภูไทอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นคลองอีหยังนี่พี่น้องเอ้ย ว้าว พี่น้อง
เมื่อพระองค์เสด็จมาที่เมือง
พระพุทธรูปใหญ่ที่สุดในเมืองไทยพี่น้อง วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ปรับปรุงเสร็จแล้วพี่น้องเอ๋ย ว้าว พี่น้อง บ่าวภูไทเพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะ ที่เพิ่นปรับปรุงแล้ว บ่าวภูไทมาตัวก่อนนะ เพิ่นยังปรับปรุงบ่แล้วพี่น้องเบิ่ง ว้าว โอ้โห พี่น้องเอ๋ย ว้า นักท่องเที่ยวก็หลายหลายพี่น้องเนี่ยฮะ ฝรั่งต่างชาตินี่เต็มอยู่พี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ๋ย นี่ฮะ ว้าว พี่น้อง โอ้โห สวยงาม สวยงามมากๆ พี่น้อง
Габриэль, обувь твою отдам тоже. Иди сюда, быстро. И пойдем.
ท่องเที่ยวก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย เออ พี่น้อง โอ้โห นี่ฮะ โอ้ พี่น้อง ว้าว ย้อนแสงจังหน่อยครับ ย้อนแสงเว้ย ย้อนแสงจังหน่อยพี่น้องเอ้ย เนี่ย มันปรับปรุงแล้วแล้วพี่น้อง ปากน้ำ โอ้โห สุดยอดพี่น้องเอ้ย นักท่องเที่ยวตะลึงเลยพี่น้องเอ้ย ว้าว พี่น้อง สวยงามมากๆ ผม พระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยพี่น้องเอ๋ย วัดปากน้ำภาษีเจริญพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง นักท่องเที่ยวก็หลายหลายพี่น้องเอ๋ย มาชมพระพุทธรูปแล้วก็มาทำบุญกันนะครับพี่น้อง โอ้ สวยงามจริงๆ ครับ หม่องนี้ก็จะเป็นหม่องจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเด้อพี่น้อง มีฝรั่งต่างชาตินี่เต็มอยู่พี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นตีฆ้องพี่น้อง เพิ่นบ่เคยตีฆ้องอยู่วะ นี่เพิ่นบ่เคยตีฆ้องพี่น้อง เนี่ย วัดปากน้ำ นี่เป็นจุดชมวิวเด้อพี่น้องเนี่ย พี่น้องมาห้ามพลาดเด้อจุดนี้พี่น้อง บ่าวผู้ไทสิพาขึ้นจุดชมวิวนะครับ นี่แม่น้ำนี่ก็นี่ จะมีเรือ นี่นะ พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งจุดชมวิวพี่น้อง ว้าว วิวหลักล้านเลยพี่น้องฮะ นี่ก็จะมีจุดถ่ายรูปพี่น้อง นี่ฮะ โห สุดยอดจริงๆ วิว วิวหลักล้านเลยพี่น้องเนี่ย ว้าว พี่น้อง สุดยอดมากๆ เลยนะฮะ โอ้ ใครมาห้ามพลาดนะครับ จุดนี้เด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้โห สุดอลังการพี่น้องเอ๋ย พระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยพี่น้อง วัดปากน้ำนั่นเองนะครับพี่น้อง เห็นแล้วบ่าวผู้ไทขนลุกเลยพี่น้อง โอ้โห นี่ฮะ ว้าว พี่น้อง วัดปากน้ำภาษีเจริญพี่น้องเอ๋ย โอ้